ครับผมสวัสดีครับผมอ่านะครับผม อ่าผมส่งให้แล้วนะครับผมของพี่จังหวัดอ่าอะไรนะ
ลำปาง
ของพี่จังหวัดลำปางนะครับผมอำเภอ อำเภอง่าวหรือง่าว อำเภอง่าวดิ เนี่ย
งออาวะ
งออาวงาวอำเภองาวนะครับผม
แล้ว
ขอโทษนะครับผมอำเภองาวนะครับผม
เอาวางไม้ก็ได้
อ่าอำเภองาวนะครับผมจังหวัดลำปางนะครับผม ตำบลแม่ตีบนะครับเนี่ยของพี่วันที่ยี่สิบนะครับผมอ่าไม่ต้องห่วงนะครับผมเดี๋ยวผมไล่ส่งให้นะครับผมเนาะ แล้วก็อ่า ค่าจัดส่งอยู่ที่สองร้อยเอ้ยสองพันหก
สองพัน
สองพันหกร้อยหกสิบนะครับผมเนาะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม อ่านี่นะครับลายเซ็นของทางไปรษณีย์นะครับผมเดี๋ยวผมจัดส่งให้ตาม สลิปเงินโอนนะครับผม โอเคนะครับผม สามารถโอนเงินให้ผมได้เลยนะครับผมโอเคครับ